เดี๋ยวเลขาจะได้อ่านถึงวัตถุประสงค์และก็กล่าวรายงานว่าจัดงานวันนี้เพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะครับ
เชิญตรงกลางเลยค่ะท่านขา
ขอบคุณอาจารย์นะครับกับน้องโก้นะครับ ก็ อาจารย์ก็เคยสอนนะครับสมัยตอนผมยัง เรียนอยู่ที่โรงเรียนนะครับ ผมคันชิตนะครับตุ้มมณีจินดา นักเรียนเก่ารุ่นสิบสองนะครับ ในฐานะประธานจัดงานครั้งนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอ กราบสวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับ กราบสวัสดีอดีตท่านผอ.นะครับโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีทุกท่านนะครับช่วยตบมือให้อดีตผอ.ด้วยครับ นะครับแล้วก็ ขอ สวัสดีคณะกรรมการนะครับสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีครับ แล้วก็เจ้าของบ้านนะครับเจ้าของบ้านของโรงเรียนเรานะครับ ขอต้อนรับท่านผอ.กัญญพัฒน์นะครับการภูวนันท์นะครับ และก็ ทีมงานบริหารของโรงเรียนนะครับท่านรองแล้วก็ทีมบริหารของทางโรงเรียนทุกท่านนะครับ ผู้บริหารนะครับโรงเรียนบดินทร์เดชาทุกท่านนะครับแล้วก็ นายกสมาคม ผู้ปกครองและครูนะครับแล้วก็นายกสมาคมนักเรียนเก่านะครับก็แนะนำเป็นทางการนะครับแล้วก็ ประธานเครือข่ายของผู้ปกครองทุกระดับชั้นนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับช่วยตบมือด้วยครับ การจัดงานครั้งนี้นะครับก็มีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อ เป็นการหารายได้นะครับเพื่อเอามาปรับปรุงห้องน้ำขั้นพื้นฐานโรงเรียนบดินทร์เดชานะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือการสร้างสัมพันธ์นะครับระหว่าง เครือข่ายรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับแล้วก็ครูแล้วก็โรงเรียนสำหรับกิจกรรมครั้งนี้นะครับแล้วก็สูงสุดเนี่ยครับคือการที่พวกเราได้มาร่วมกันนะครับร่วมกันณที่นี้นะครับเพื่อ ทำให้การทำงานครั้งนี้เนี่ยมันสำเร็จลุล่วงนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็ขอขอบคุณสุดท้ายเนี่ยก็คือทาง ด้านเครือข่ายและผู้ปกครองทุกท่านที่วันนี้ ได้เข้ามาดูลูกๆหลานท่านซึ่งจะได้ดู กิจกรรมของขั้นต่อไปจากเมื่อกี้ที่เราได้เห็นนักเรียนเก่านะครับคือน้องฮัสมีนะครับซึ่งได้โชว์พลังเสียงให้เราได้ยินนะครับ นะครับตรงนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยครับก็ หลังจากที่เราได้ ทำงานครั้งนี้แล้วเนี่ย รายได้ทั้งหมดที่เราได้เราหักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับก็จะมอบให้กับทางโรงเรียนทั้งหมดนะครับซึ่งคราวนี้เนี่ยนอกจาก รายได้ที่เกิดจากการขายโต๊ะนะครับซึ่งวันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบโต๊ะเนี่ยมากันเต็มทุกทุกโต๊ะนะครับแล้วก็ ส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของงานนะครับก็อยากให้แต่ละท่านเนี่ย ร่วมในการเข้าร่วมการประมูลนะครับของสำคัญสามชิ้นที่เราจะประมูลงานกันในครั้งนี้นะครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำงานครั้งนี้ สุดท้ายเนี่ย ผมขอส่งมอบ หน้าที่ตรงนี้เนี่ยให้กับทาง ท่านนายกนะครับเพื่อกล่าวนะครับเปิดงานครั้งนี้ขอบคุณครับ
ครับก็ กราบสวัสดี แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมในนามของสมาคมผู้ปกครองและครูบดินทร์เดชา นะครับในฐานะนายกวันนี้รู้สึกว่าเป็นเกียรตินะครับแล้วก็ ดีใจมากนะครับที่ได้เห็น แขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึงคุณครูเก่าคุณครูบาอาจารย์นะครับเพื่อนๆน้องๆ ครอบครัวบดินทร์เดชาของเรานะครับที่ ให้การสนับสนุนโรงเรียนบดินทร์เดชาของเรา ในการที่ จัดงานคอนเสิร์ตหารายได้ลำไยไหทองคำในวันนี้นะครับ ผม ขอโอกาสนี้นะครับ บอกขอขอบคุณ นะฮะทีมงานโดยเฉพาะประธานคุณคันชิตนิดหนึ่งนะฮะ คุณคันชิตเป็นประธานการจัดงาน แล้วก็ทีมงานที่ทำงานเนี่ยอยู่เบื้องหลังการทำงานความสำเร็จผมอยากจะขอขอบคุณของคุณคันชิตไว้ตรงเวทีนี้นะครับ นะฮะขอเสียงตบมือให้คุณคันชิตนะครับ เพราะว่าเขาเป็นพ่องานนะฮะเป็นพ่องานจัดทำทุกเรื่อง ทุกอย่างนะครับด้วยความเอ่อเรียกว่าอะไร เข้มแข็งแล้วก็ความรักความสามัคคีความเสียสละ ซึ่งผมไม่เห็นแต่ว่าความเป็นครอบครัวบดินทร์ของเราเนี่ย สิ่งที่เรามีจิตอาสาความเสียสละผมถือว่า เป็นเอกลักษณ์ของชาวบดินทร์เดชา นะครับอย่างวันนี้ก็พวกเราแสดงให้เห็นแล้วว่าการที่เรามาร่วมกันอย่างนี้เพื่อโรงเรียนบดินทร์เดชาในการสร้างโครงการปรับปรุงห้องน้ำให้กับโรงเรียนนะครับ ก็ถือโอกาสนี้ไม่รบกวนมากนะครับผมขอกล่าวเปิดงาน คอนเสิร์ตลำไยไหทองคำอย่างเป็นทางการณบัดนี้ครับ
ครับขอขอส่งมอบหน้าที่นี้ให้กับ อาจารย์แล้วก็น้องโก้นะครับ
ขอบคุณมากนะครับ
สุดยอดมากเลยค่ะพี่ตู้พี่ตู้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะคะ
อ้าวลำดับต่อไปเลยก็
ค่ะ ตอนนี้นะคะต้องเอ่อ เรียนเชิญนะคะ มีการมอบโล่ให้กับผู้สนับสนุนด้วยนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะแล้วก็
เดี๋ยวมอบเงินก่อน
มอบเงินรางวัลนะคะ
มีมีคนจะให้เงิน
โอ้ อาจารย์ธเนศมาด้วยนะคะอาจารย์ธเนศเกตกาหลงนะคะแต่ส่งตัวแทนมามอบ
มาด้วย มีตัวแทน
สองแสน บาทขอเสียงปรบมือให้อาจารย์ธเนศด้วยค่ะ
ครับผม เดี๋ยวให้นายกสมาคมรับมอบนะครับ
นี่ค่ะ
สองแสนบาท
นางสาวกฤษณาวรรณสถิตแล้วก็นางสาวสิริลักษณ์วรรณสถิตจากโรงเรียนการดา
อ่าครับผม
นะคะมอบ สองแสนบาทอาจารย์ธเนศอยู่ไหนคะ
เห็นไหม คิดว่าจะเห็นไหม
ไหนคะ นั่นแหละปัญหาสายตาของเราเองค่ะ
<laughs>
อาจารย์สวัสดีค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะ
เอาเลยครับแล้วขอ
แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งด้วยนะคะบริจาคแต่แบบว่าเออไม่ไม่ประสงค์ขึ้นมามอบนะคะแค่กล่าวเฉยๆนะคะขอบคุณคุณธนาธรรมวิหารนะคะบริจาค
ครับผม อ่า
สองหมื่น บาทค่ะ
ครับผม
ใครอยากจะบริจาคเท่าไหร่บอกมาได้เลยนะคะเดี๋ยวเขียนชื่อขึ้นมา
อันนี้ อ่า
เอ่ยนะคะ
<laughs> เอาต่อไป
แล้วก็ต้องขอขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณนะคะคุณทรงพลนะคะพรหมลิพลกุลนายกสมาคมผู้ปกครองและครูและคุณคันชิตตู้มณีจินดาเลขาสมาคมด้วยและตอนนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการที่สวยที่สุดในประเทศไทยนะคะ
ครับ นั่น
เห็นผู้อำนวยการแล้วรู้สึกว่า
แม่
ว้ายผู้อำนวยการอยู่ในเลเจนด์เลยนะคะ
อันนี้อยู่เป็นอยู่เป็น อาจารย์
สวยมากหรือว่า
<laughs>
เด็กศิษย์เก่าของเราเป็นเจ้าของ เอ็ม ยู ที แล้วก็แบบว่า
อืม
หลายๆมิสนะคะแต่อย่างไรก็ดีนะคะขอเรียนเชิญนะคะดร.กัญญาพัฒน์
ค่ะ
การภูวนันท์มอบโล่กับผู้สนับสนุนในการดำเนินงานวันนี้กราบเรียนเชิญ ท่านผอ.ค่ะ
ครับขอเชิญผอ.ครับ
เดี๋ยวเราจะได้ยนต์โฉมผอ.นะคะ
จริงๆวันนี้ผอ.จะแต่งชุดลำไยมาด้วยแต่ว่าเกรงใจลูกศิษย์นะครับ
ค่ะ ท่านผอ.แต่งอะไรก็ดูดีค่ะแผลบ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 
<laughs>
นะคะแล้วก็ต้องขอเอ่อเรียนเชิญนะครับผู้ที่จะมารับมอบโล่ด้วยซึ่งทาง สมาคมนะคะตั้งใจมากๆเลยอยากให้เป็นเกียรติประวัติเป็นที่ระลึกและก็เป็นการสมนาคุณสำหรับท่านที่มานะคะ
ครับผู้
ถ้าเกิดไม่มีท่านเหล่านี้ก็จะเกิดกิจกรรมดีๆไม่ได้เลย
อ่า เป็นผู้สนับสนุนนะครับ
ค่ะ เนื่องจากบันไดของเราสูงเจ็ดเมตรครึ่งนะคะแป๊บหนึ่งนะคะตอนขึ้นมาก็ยากเหมือนกันค่ะ
ครับผม
ค่ะท่านผอ.
ใจเย็นมาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้วนะคะ ค่ะ ใกล้แล้วค่ะ
อ่า
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านผอ.ด้วยนะคะ
เชิญครับ
ค่ะเชิญท่านผอ.เลยค่ะแล้วก็มอบเอ่อเขาเรียกว่า
โล่
โล่นะครับผู้สนับสนุนนะให้ท่านแรกเลยคุณคันชิตตู้มณีจินดาประธานจัดงานค่ะ
ครับ ครับผมเชิญครับ
เดี๋ยวจะมีน้องๆศิษย์เก่านะคะมาเชิญมาเชิญโล่นะคะ มีไหมคะ
เอาโล่มาเลยลูก
เชิญเอาโล่ออกมาด้วยนะคะ มอบลมไม่ได้นะคะมอบลมได้ลมนะคะ
จ้า
เชิญค่ะ
<laughs>
มาสวยเห็นไหมคะ
อันนี้ผู้บริหารขึ้นมาหมดเลยนะครับท่านรอง
เออ แต่สวยไม่เท่าท่านผอ.เลยค่ะ
งาน
ท่านผอ.สวยกว่าค่ะ
พูดเหมือนจะฝากลูกเลย <laughs> เอ๊ะโก้มีลูกด้วยเหรอ
เฮอ๋อ คลอดมาจากอุทรเลยค่ะ
<laughs> จ้า
ค่ะท่านแรกนะคะคุณคันชิตตู้มณีจินดานะคะประธานจัดงานท่านต่อไปคุณพงศธรสนธิธรรมรองประธานจัดงานค่ะ
อ่า ต่อไปครับ เชิญท่านรองประธานครับ
ท่านรองประธานนะคะ และในลำดับถัดไปนะคะผู้สนับสนุนที่ทำให้เกิดงานในวันนี้บริษัท World United Logistics ค่ะ
เชิญรองประธานรับโล่ก่อนครับ
ค่ะ สักครู่นะคะ บริษัท World United Logistics มาหรือยังคะมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวรองประธานรับ
มาแล้วค่ะอ๋อ เป็นรุ่นฉันเองรุ่นยี่สิบสามขอบคุณค่ะ
อืม
แล้วก็บริษัท เค ดับเบิลยู Global Technology นะคะ อ่า ค่ะ เค ดับเบิลยู Global Technology มาหรือยังคะ และลำดับถัดไปบริษัท Asset Wise มหาชนค่ะ
ครับเรียงลำดับมาเลยนะครับ
ใช่ไหมคะ
สื่อสื่อมาเยอะถ่ายรูปนานหน่อย
ใช่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
นะครับสื่อมาเยอะ
ขอให้ชัดพอ
ครับผม
นะคะแล้วก็ ค่ะ
<laughs> บริษัทแรกมาแล้ว
พอโล่ตะกี้ไปจับมาแล้วนะคะโล่หนักมากนะคะเลยทำให้เดินช้านะคะ
ครับผม
โล่ใหญ่จริงๆค่ะ แล้วก็ ลำดับถัดไปนะคะโรงเรียนการดานะคะอันนี้อยู่ในลำดับของ Asset Wise นะคะมหาชน ถูกไหมคะอาจารย์ขา
ถูกต้อง
ถูกไม่ถูกก็ทำให้ถูกแล้วกันนะคะ
เอออ่านไปเถอะไม่มีใครรู้หรอก
ค่ะ ต้องรู้ค่ะเพราะตะกี้การดามารับไปแล้วนะคะ
<laughs> อ่า
เออมามอบด้วยนะคะ ต่อไปกันดานะคะโรงเรียนกันดา และคุณ วิชัยทิชาชนนักเรียนเก่ารุ่นสิบสอง
รุ่นสิบสองนะครับรุ่นนี้กำลังมาแรงนะครับรุ่นสิบสอง
ค่ะ เพราะว่าเห็นทีมงานที่แบบเป็นนายกสมาคมด้วยก็อยู่รุ่นสิบสองใช่ไหมคะ
ก็ ทั้ง ทั้งสองสมาคมอยู่รุ่นสิบสองหมดเลยรุ่นสิบสองก็ปี ห้าเก้านี้ก็จะครบหกสิบแล้วอายุ
อ๋อจะได้รับเงินสมทบแล้วนะคะ
รุ่นสิบสองนี่เป็นรุ่นประวัติศาสตร์มหนึ่งรุ่นแรกของประเทศไทย
และต้องบอกว่าอาจจะเป็นรุ่นที่แบบมีคนมาเยอะที่สุดในบรรดาสมาคมเลยนะคะเพราะว่า
ครับผม
รุ่นหลังๆบางทีเขาก็แบบว่าอยู่ในโลกเสมือนจริงนะคะเขาก็จะเจอกันในในตัวอักษรกันมากกว่า
การดาแล้วต่อไปครับเชิญครับ
แต่รุ่นนี้คือต้องบอกว่าเป็น legend นะคะเราต้องเจอกันตัวเป็นๆสัมผัสให้เห็นชิมรสกันแบบว่าทานอาหารดื่มเบียร์กันแบบเต็มที่แต่อย่างไรก็ดีนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกๆท่านเลยที่มีส่วนร่วมทำให้เกิดงานนี้และขอเชิญแขกผู้มีเกียรติค่ะร่วมถ่ายรูปนะคะร่วมกันนะคะรวมทั้งคณะกรรมการสมาคมด้วย
อีกหนึ่งโล อีกหนึ่งคน
มีอีกไหมคะ
อ่าอีกหนึ่งโลครับ
อีกหนึ่งโล่นะคะ
สุดท้ายใช่ไหม
เค ดับเบิลยู ใช่ไหมคะ
เค ดับเบิลยู
อ่า เค ดับเบิลยู Global Technology นะคะแล้วก็ขอให้ท่านนะคะช่วยสนับสนุนแบบนี้
อ่า
ทุกเดือนเลยค่ะจัดทุกเดือนเลยค่ะ
<laughs>
อยากดูลำไยกันทุกเดือนเลยใช่ไหมคะ
ใช้ได้ ใช่ไหม
อ่า
ไม่คราวหน้าเขาไม่ดูลำไยละเขาดูอย่างอื่นละ
ค่ะ แล้วเขาก็จะเป็นลำยองเมากลับบ้านกันเลยนะคะ
อ่า จ้ะ
วันนี้
อ่าถ่ายรูป
ไม่มีด่านนะคะ
ถ่ายภาพถ่ายภาพ
ด่านมาตอนดึกค่ะเต็มที่เลยค่ะ
ไม่ด่านด่านตอนนี้อยู่ตามวัดหมดแล้ว
อ๋อถ่ายรูปนิดนึงนะคะ
ครับ ครับผม หมดไหมหมดไหม
หมดไหมคะ ไม่หมดเดี๋ยวใช้
อ่า
แปรงวาดเอาละคะ
<laughs>
นี่ค่ะ เห็นไหมคะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะตำนานจะไม่เกิดขึ้นนะคะถ้าไม่มี ท่านผู้มีความสำคัญเหล่านี้ทุกท่านเลยค่ะ